เฮ้ยป๊อป
สวัสดีครับเข้าสู่รายการ MyBlackbird TV หลังจากที่ถ่ายไอ้ Dead House จบก็มาเล่น
แมป
Prop Hunt ต่อ เพื่อแก้เครียด โอเคโอ้1-2ครับ1-2แต่ฝ่ายผมนี่เสียไปเยอะ
Three two one พัน
กูมาเกิดอยู่ไหนก็ไม่รู้
ถ้าหมดเว็บแล้วกูก็หาไม่เจอหรอกใครหาไม่เจอหรอก
เหี้ย เม่นยาก กดผิด
หายแล้วติด อะไรวะ
โอ้ติด
เอา
เฮ้ยติดจริงเนี่ยผมบั๊ก
เอาไปหามันเลยไปหามันเลย
เกมอะไร
โอเคเอากระหล่ำไปเผาก่อน
ไอ้ชิบหายติด
เอากระหล่ำไปเผา
ไอ้เหี้ยเว็บมันอยู่ในห้อง
โอ้โห
อยู่ในห้องข้างบน
ป้ายดีมาก โอเค อยู่ไหนกันวะต้องหาของที่มันแปลกประหลาด
หายแล้วยิงติด ติดอะไรไม่รู้เนี่ย
แปลกประหลาด ไม่มีอะ อะไรวะ
เว็บอยู่ไหน
ทำไมรู้สึกว่าห้องนี้มันจะแปลกไป
ไอ้เว็บอะถ้ามึงติดแล้วยังไงมึงก็อันนี้หน่อยดีเออบอกให้เขาไปฆ่ามึงทิ้งหน่อย ยกสิ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยยกไม่ได้นะเฮ้ย นั่นดึงออกได้ด้วย
ไม่เอา
ใช้พลังจิตผลักของหายละ
นี่แน่ นี่แน่
ไม่ใช่หรอก
ห้องน้ำอาบน้ำก่อนดีกว่า กลับไปดิ เหี้ยกดดันมากเลยตอนเนี้ย
What does the fuck say?
นั่นไง ห้องนี้ไม่ตรวจแล้วนี่หว่า
ถ้าร้องแบบเร็วๆนะ That the fox say ดิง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 
ห้องนี้ก็มาตรวจแล้ว
จะหาลิงทำไมหรอปะโถ หามึงนั่นแหละ
ลิงอยู่ไหนลิง
เอ๊ะ
ฮะ
เฮ้ยผมด้วยผมติดอะไรไม่รู้
มึงเป็นอะไรล่ะ <laughs>
บอกไงเขาก็รู้กันหมดดิ
อันนี้เปิดไม่ได้อันนี้
เป็นที่นั่งนิดนึง
เป็นที่นั่งโต๊ะเก้าอี้ มันเป็นเก้าอี้
แต่ไม่บอกเป็นเก้าอี้อะไร
แล้วมันก็ติดด้วย แล้วมันก็ติดด้วยณจุดนี้
เบสค่อยๆ
ผมทำอะไรเข้าของมั่วแล้วนะ
ยก
ตอนนี้เน่ะนะ
มันเห็นปะกูผ่านไปกี่รอบแล้วเว็บ
นะ
เห็นปะกูผ่านไปกี่รอบละ
ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
เงี้ย
แสดงว่าไม่ใช่แล้วล่ะบุ๊ก ยังไม่เคยเห็นเลย เห็นได้ยังเว็บ
ยัง ไม่ออกเลยเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้อะไร
อยู่ชั้นไหนเว็บ
บายหน่อยว่าอยู่ชั้นไหน
เออโอ้วันนี้ทำงานเหนื่อย
<laughs> อะไรของ อะไรของแกวะ
โอ้โหเสียงปืนปั้งเดียวโอ้โหเสียงปืนอยู่ใกล้มากเอา
อยู่ได้
อะไรของแกวะเนี่ย
1 นาทีกับอีก30 วิครับ หาผมไม่เจอครับ
โอ้แม่งอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เออแม่งอยู่ไหนวะ
เออลืมหาชั้นหนึ่ง
ไม่เคยหาชั้นหนึ่งเลยไม่ใช่เหรอ
เบสกดมา
อืมช่างมัน
เบสกดมาดูผมดิ
เออก็ ไม่ตายด้วยนะประเด็นอื้อ ตายซะ
โอ้เว็บกากว่ะเว็บไม่เฟี้ยวเลย
ติดอะไรวะ
มันติดอะไรไม่รู้อ่ะ
อืม
โอ้เว็บไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ
โอ้โหแม่งเช้านี้
โอ้ถ้าผมไม่ไอเนี้ยไม่กรีดนะ
ชิบหายแล้ว เอาไงดีอะ อือหือ
โอ้ถ้าผมไม่กรีดนะมีโอกาสรอดอยู่
อือหือ เปิดสิ
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนรอ
ติดอีกโอ้ยเนาะ
เทมาแล้ว
เฮ้ยชึบมาแล้วอ้าว
ติด
อยู่ไหนเนี่ย โอ้โหอยู่นอกเลย
นี่ไงแทงโกโก้แทงโกโก้ไปหาแทงโกโก้แทง
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนั้น
พี่เอสมองหรือเปล่า
ไม่ได้มอง
โอเคเนาะ
ไม่ได้ใบใช่ไหมบุ๊ก
ไม่ได้ไม่
โอ้โหประตูนี่เปิดไว้เว็บมันมีสองห้องที่เปิดประตูไว้เว็บห้องนี้กับห้องนู้น มึงจะหาห้องไหนก่อน
ห้องนี้แล้วกัน โอ้ แก๊ปยืนเป็นประเด็นครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอเว็บ
เฮ้ยทำไมอันนี้มันหยิบไม่ได้วะ
อ้า
หางห้องอยู่หน้าประตู
ปิดประตูเรียบร้อย
โอ้โห
มันออกไม่ได้ด้วยนะประเด็น
ประตูไม่เป็นโอ้โห
เฮ้ยชิบหายแล้ว
โหแต่รัสเซียมาก
นั่น ติดแล้วเป็นไรวะ
โอ้กาก
กากไอ้เว็บ
อ๋อมันไอเนี้ยเวลานับเวลาอยู่
ไม่นับเวลาไม่เกี่ยวตอนนับเวลามันจะเดินได้พวกป๊อปอะป๊อปปูล่า
เฮ้ย มาหาผมทีสิผมติดอะไรไม่รู้อะ
จะถามไม่กูไปหามึงทำไมหรอ
นี่ด้วยผมติด
หาแม่ง อยู่ไหนวะ ติดอีกแล้วเหรอ นายอยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวฉันจะไปช่วยนายนะ
ค้างอ่ะค้างติดอะไรไม่รู้ คุณต้องสังเกตด้วยเนี่ย
อืมอันนี้ไม่ใช่ โอ้โหมันอยู่ไหนวะเอาปิดประตูอีก นะ เอาโอ้โห โอ้ย ไม่เสียเลือดอีก กะหล่ำปี
เอ๊ะรู้สึกว่าป๊อปมันจะมีปัญหาว่ะ บั๊ก
เรื่องมึง
รู้สึกว่าฮันนี่จะไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ ป๊อปผมจะบั๊ก ไม่ได้ เอ๊ะรอดให้ได้
แล้วมึงอ่ะ
มีรอด
อยู่ห้องเดิมใช่ไหม
มันอยู่ไหนวะ โอ้โห
อะไรจ๋า
เออ
โอ้ยชิบหายเฮ้ยช่วยกูได้มากเลย
บอกแล้วมันบั๊กติดอะไรไม่รู้
ไม่ใช่ห้องนี้มาตรวจ โอ้ย
เอ๊ยยังไงเรื่องขาย
มันอยู่ไหนวะเฮ้ย
ตู้ขายน้ำ
บอกจะได้เยอะมาก บอกพี่ทำทีมแพ้พี่หน้าไปวอดวาย
มีคอเบลด้วย นะ ใจกันบ้าอะไรไม่ตายด้วยแล้ว
ตู้ อุ้ย โอ
ไอ้เหี้ยเว้ ฟไอ้ชิบหาย
แพ้เพราะเวฟนะครับ
โอ้ไอ้ชิบหาย
ผมเป็นไรไม่รู้มันติดบั๊ก
แล้วมึงจะบอกว่าทำไม
เกลียดไปบอกเขา
มึงนี่
แบบนี้ป๊อปได้สองทันได้หนึ่งสาม
โอ้โห
นี่
อยู่ไหนนอกเว็บอยู่ไหน
เอ๊ เช็ค เฮ้ยรู้สึกว่า
เฮ้ย ประตูเปิดไม่ได้
เอ๊ะ เฮ้ยปีใช้ไม่ได้
ไอ้ชิบหาย เออได้ละ
เอ๊ะผมกด F E ไม่ได้ ทาง
อย่าไปอยู่ไหนวะ
โอ้โหมาถึงยิงเลยเหรอ
อะไร
ปุ่ม E ผมใช้ไม่ได้
โอ้ยกา
เดี๋ยวออกเข้าใหม่สักครู่นะ ปุ่ม E ผมเป็นอะไรไม่รู้ใช้ไม่ได้
ตายละเดี๋ยวพี่แล้วฝากเจ้าด้วยข้าจะทายได้แค่ครั้งเดียว ไปคิวผีอยู่ใคร
ไอเว็บอยู่ไหม
อยู่
โอเคเสมอกันนะครับ
ตอนนี้ผมขอออกเข้าใหม่แล้วดูดิมันจะหายไหม
โอเค
โอ้โห
ดูซิปุ่ม E ผมจะหายไหม ถ้าไม่ได้ก็ผมต้องไปหาคีย์บอร์ดใหม่
กล้าเอาเวฟ
ลองออกไปพิมพ์ Google ดู
ว่า
กดตัว E อ่ะ เช็คไงเช็คภาพรถ
เช็คในเกมได้ไหม
ไม่รู้สิเช็คในเกมก็ได้หรอ
เพราะมันกดพิมพ์ได้
ช่างมันเถอะ
โอเคผม E ใช้ได้แล้ว
E ใช้ได้แล้วเนาะ เมื่อกี้มันมีปัญหาหรือไง มันอยู่ไหนวะเนี่ย
ไปที่กล่องเดี๋ยว ติดหาเกมด้วย
นี่คือ ตรวจหา ปลับนะฮะ
พัง
ที่ตรวจหาปลับ
ครับผม
จิ้มแม่ง โอ้โหโอ้โห
โอ้ไม่ใช่แล้วพังเอาของไอ้กี้พังเอาของ
ของพัง
โอ้แหลกแหลกแหลก จะปะจะปะจะปะจะไอเว็บอยู่ไหน เว็บไหนได้ช่วยเราหาไหม
หาอยู่ตอนนี้กำลังเช็คอยู่ห้อง
มีการ
เอก
กวดเหล้าเบียร์ ไอเครื่องบ้า
โอ้โหทำลายข้าวของ
ไปหาห้องอื่น
กินกล้วยดีกว่า
หาห้องอื่นกว่า
โอ้โหกล้วยโอ้โหกล้วยเลย โอ้ยไม่ขัดขวางไม่ให้กินกล้วยจังเลย
ต่อไป
โอ้จะ จาบะจาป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 ะจาอะ
ห้องอื่นดีไหม
จาบะจาบะจา
เฮ้ย
คือ เหมือนว่า ผักกาดมันไม่น่าจะมีเยอะขนาดนี้นะ แต่ก็ช่างเหอะ
ผม
คุณพังเหรอ
อ่า
มันโอ้โหแครอทดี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  <laughs> อะไรวะ อะไรวะนะ เอาส่วนผสมเข้าไปอบ
อบแล้วจะเกิดเป็นโกโก้คัน
นี่แน่
โอ้
ทำเพื่อใครก็ไม่รู้
เอากูไปอบ ทำไปได้
ฮะ
มันอยู่ไหนวะ
อย่านะให้เกียรติกันนะเว้ยไม่ได้มองบุ๊กเลยนะ
เออรู้อยู่มันยัง แตงโมแตงโมแตงโมเอาไปกินดีกว่าเราได้แตงโมมากินเนาะ
แตงโมทำไมมันดำอย่างนี้วะ
ไม่รู้ดินี่เนี่ย เตะแตงโมโอ้จะมันออกไปได้ข้าจะออกไปข้าจะหนีไปจากที่นี่แล้วไปกันเถอะเวฟเอาไปไม่ได้เว้ย
บักโม
โอ้แหลกแหลกแหลก เฮ้ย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 
ไหนวะ ยิงยิงยิง
ยิงมันโอ้โห เบาๆหน่อย
เอ๊ะ
โอ้ยซ่า ไม่น่ามากันเลยโถ่
เอ๊ะเป็นป๊อปแล้วจะบักอีกไหมเนี่ย
ไม่รู้ดิ
ไม่บัก
ไม่บักแล้วใช่ไหม
โอ้ยพวกกา
ทำลายข้าวของเล่นแม่ง แตงโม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  นี่
เด็ด เฮียเว็บอยู่ไหนวะถ้าฆ่าเฮียบุ๊กได้เฮียเว็บก็หาเจอง่ายๆ
อย่ามาดูถูกกันนะ
เออเจ็บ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 ทุบอีกก็
ยังไม่จับนะยังไม่จับนะ
นี่
ยังไม่จับนะยังไม่จับนะ
อ้าวกำปูทางกำลังไปใส่กินมัสตาร์ดเลย
เออ เออทำลายข้าวของเออเออเพื่ออะไร เออ อืม
โอ้เจ็บ
เจ็บเลย
เฮียเว็บอยู่ไหนวะ
ไม่อยู่ในนั้นหรอก
ใต้หรือเปล่า
โอ้โหถ้าไปซ่อนใต้นั้นได้แม่งโคตรเกรียนเลยล่ะ
อะไรวะเนี่ย
กระถาง
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
ตายแน่ตาย ยิงไปมีตาย วางตรง ถ้ามันขยับไม่ใช่อะ
วายปัก ทำร้ายทั้งหมดเลย
คุณไม่มีปัญหาผมเจอหรอกนะ
เยอะเลยว่ะ แม่งมีที่แปลกปลอมเอเลี่ยนเอเลี่ยนที่ลึก อาจจะอะ
หาเจอความหวังทั้งหมดก็ฝากอยู่ที่ผม
ที่ผมพิลึกมากเลยอ่ะ
อ้าว
อืม
ที่ผมความรู้เยอะมากเลย
ห้องนั้นผมเคยไปเอาอาละวาดเอาไว้ อืม
ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
เล็บเคยเห็นผมผ่านหน้าคุณไปหรือยัง
เอาใบให้มันหน่อย
ไปโอเคโอเค
แบบถ้าแบบได้ยินเสียงรองเท้า
เออ
ผมได้ยินเสียงรองเท้าคุณผมเห็นคุณ
ก็ได้ยินเสียงเปิดประตูด้วย
ผมเห็นคุณวิ่งไปวิ่งมา
เสียงเปิดประตู ใต้พื้นเลยแล้ว
อืม
แย่ ถ้าเป็นอะไรเล็กๆเนี่ยมันจะหายาก
บุ๊กเหมือนกับจะไม่เห็นนะบุ๊ก
อ้า
ยิบหาย
โอ้ยโอ้โห พี่เวทจับจอ โอ้โหเว็บกูบอกเลยถ้ามึงซ่อนแบบนั้นมึงตาย
เขาชอบอ้อแล้วมึงอะ ก็ว่ามึง
ที่มาจะตุ้ม
ยังไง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 
บุกเป็นบุกเป็น
ยังโอ้โห เบาเสียงลงหน่อย
เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้
เสมอกันนะคลัส
เมื่อกี้นี้มัน
โอ้
เน็กป๊อปพันไปเลย
เน็กป๊อปฮันป๊อปฮันโอเค
เมื่อกี้นี้มัน
น่าเกลียด
โอ้โห
อะไรวะ ไอเนี่ย
มึงซ่อนแบบนั้นคือมึงเหมือนไม่ได้ซ่อนนะ
น่าเกลียดมาก
คือเป็นไงว่า
เข้ามาแล้ว
บุ๊กซ่อน
ก็เข้าไปในหลังตู้หนังสือ
ตอนโอ้โห คิดว่ากำลังจะแบบไปเล่นเนี่ยไปโดนไฟเล่นน่ะนะ
ก็อ้อมไปอีกทาง
เอา
ออฟฟิศออฟฟิศ
ด้านซ้ายไม่เอามันจับลายตาหรือช่างเหอะออฟฟิศก็ได้
อ้าวมันลายตาเหรอ
เดี๋ยวลองดูลองดู ถ้ามันลายตาก็จบแค่นั้นแหละ
ไอเนี่ย
อันนั้นขอจบคลิปเลยแล้วกัน
เบส
อ่า
ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ขอเราไปเล่นต่อก่อนนะบ๊ายบาย
คุยยัง ลองดูก่อนโอเค
ถ้ามันลายตาก็จะจบคลิปเลย
เฮ้ย โอ้โห
มันโหลดมาเพราะว่ามันเปลี่ยนด่าน
เบสไปหลังตู้หนังสือผมมาอ้อมมาห้า
อย่าเพิ่งกดเลือกฝ่ายจนกว่าคนจะมาครบนะ
ดูลายตาวะ
บอกแล้วว่าลายตา งั้นก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบาย
ครับผม